สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิงฟ้าตื่นแต่เช้ามาทำขนมบัวลอยไปถวายพระค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เราทำตอนที่คุณยายมาอยู่ด้วยนะคะ เราเลยพาคุณยายไปทำบุญด้วยค่ะทุกคนบัวลอยแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ พี่อิงฟ้ามาถึงวัดก็จัดของใส่ถาดแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเตรียมจะถวายพระนะคะ เมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องยกอธิษฐานกันก่อนค่ะทุกคนนะคะ อธิษฐานไปอิงฟ้าอธิษฐานเสร็จแล้วต่อไปก็ถึงคิวแม่ค่ะ อธิษฐานค่ะทุกคนค่ะยกสาธุนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคิวน้องอลิสต่อค่ะ
วันนี้
น้องอลิสกับครอบครัวได้ทำขนมบัวลอยทรงเครื่อง และผลไม้มาถวายพระขอบุญนี้จงถึงแก่เทวดาที่ดูแลน้องอลิสให้น้องอลิสสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย
หนูว่าแล้ว
เรียนหนังสือเก่งๆเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป สาธุ ตอนนี้ถึงตาคุณพ่ออธิษฐานแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คุณยายก็กำลังยกอธิษฐานแล้วค่ะทุกคนค่ะ กับขนมบัวลอยทรงเครื่องที่เราทำมานะคะ ทุกคนขอบุญนี้จงถึงคุณยายนะคะ คุณยายอธิษฐานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันต่อค่ะทุกคน
ออกสิคะอย่ามาบังน้องหนูไม่ทันน้อง